ช่วง รู้ก่อน...รวยกว่า
โดยหลักการก็คือนักลงทุนไม่เข้าใจว่าวินัยการลงทุนที่ดีนั้นเป็นอย่างไร การที่มีวินัยการลงทุนจะช่วยควบคุมการลงทุนของนักลงทุนให้ได้ถูกทิศทาง การควบคุมได้ถูกทิศทางก็จะสามารถป้องกันภาวะขาดทุนไม่ให้มากเกินไป ป้องกันไม่ให้ผลกำไรหายไป ฉะนั้นวินัยการลงทุนเนี่ยมีเป็นสิบข้อ เพื่อให้เข้าใจว่าเวลาเราลงทุนไปอยู่ในสนามการลงทุนที่มีความผันผวนนั้นเนี่ยนักลงทุนควรปฏิบัติตัวอย่างไร ควรจะซื้อหรือจะขายเพราะอะไร แนวโน้มมันเป็นอย่างไร ฉะนั้นขอให้นักลงทุนเข้าใจการลงทุน นักลงทุนที่พลาดก็คือนักลงทุนที่ไม่มีวินัยแล้วก็มีความโลภมาลงทุนในทองคำเนี่ยมันก็จะต้องเข้าใจโดยภาพรวมเลยว่า ทองคำหรือสิ่งที่เรากำลังจะลงทุนเนี่ยมันขึ้นเพราะอะไรลงเพราะอะไร พูดง่ายๆว่ามีความรู้ความเข้าใจในสินค้าคือทองคำก่อน พอรู้และเข้าใจเราก็จะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเข้าสู่การลงทุนให้ได้ว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือกี่แบบที่จะทำให้เราลงทุนได้ถูกวิธีหรือถูกทาง มันเหมือนกับเข็มทิศที่จะพาให้การลงทุนไปถูกต้อง อันที่สามก็คือมีเรื่องของวินัยการลงทุน เพื่อเอามาควบคุมการลงทุนในระหว่างการที่เราลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำว่า stop loss ก็อยู่ในวินัยของการลงทุน ไม่ว่าจะการที่ไม่รู้จักซื้อเฉลี่ยขาดทุน ไม่โหมของการลงทุนมากเกินไป เรื่องพวกนี้เป็นวินัยทั้งนั้น ซึ่งมีรายละเอียดของวินัยการลงทุนลงไป ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่นักลงทุนสามารถเข้าใจสามประเด็นนี้ ก็จะสามารถเป็นนักลงทุนทั่วไปได้ และถ้าสามารถก้าวกระโดดไปในการศึกษาเพิ่มเติมในการติดตามวิเคราะห์ข่าวได้ด้วยตนเอง ท่านก็จะเป็นนักลงทุนทรงคุณค่า และจะสามารถสร้างผลกำไรให้ทองทำเงินแทนท่านได้อย่างปลอดภัยครับ